มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Honda Civic นะครับ เอฟ ดี หรือว่าเรียกกันติดปากนางฟ้านะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าอยากได้กุญแจแบบพับนะครับ ช่างกุญแจเอชิน จัดการโปรแกรมดอกใหม่ให้แบบมืออาชีพนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบเราจะทดสอบของลูกค้าทุกครั้งนะครับ โอเค อันนี้ดอกเดิมของลูกค้านะครับ นี่แบบใหม่แบบพับ pop up เก็บได้สวยงามนะครับ นี่นะครับโหนนเจ้าของหลบมุมอยู่ข้างแรปเตอร์นะครับมาเราจะ test สตาร์ทก่อนนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาดูตำแหน่งเกียร์ P บิด on นะครับเออนั่นคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเลยเนี่ยหลบมุมอยู่นั่นเย็นเจี๊ยบ อ่า เรียบร้อยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย original นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมา test ระบบตัว central lock ก่อนนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ ล็อกลั่นปึ๊กสังเกตไฟขึ้นนะครับ unlock เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกของ Honda Civic เอฟ ดี นางฟ้าเป็นที่เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มนะครับ อ่า ติดต่อมาได้เบอร์นั้นนะครับอ่าข้างแรปเตอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ เป็นรถ mobile วิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่ะ ส่งมาให้ลูกพี่เขา โอเคอ่ะทดสอบดูหรือยังใช้ได้ยัง อ่ามามามาส่งมอบไปเลย อ่า เสียบสตาร์ทกลับบ้านเลย <laughs> ดอกเก่าใส่กระเป๋าด้วยนะครับ โอเค ได้สวยงามเลยคันนี้ เรียบร้อย โอเค ขอบคุณครับ กดไลค์ด้วย ขอบคุณครับ เนี่ยเราก็มาต่ออีกคันหนึ่งครับ Harrier นะครับทำดอกเพิ่มสองดอกพร้อมกันเลยนะครับ นี่ กำลังลงโปรแกรมอยู่นะครับ โดยช่างหญิงนะครับ ให้กดรีโมทยัง